สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ YouTube Channel ทิศจันทร์ปันเลขเด็ดนะครับ อ่าแล้วก็ทางเพจ Facebook ทิศจันทร์ปันสุขปันโชคเข้ามาแล้วฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ อ่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ อ่าเพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับก็จะได้รับรู้ข่าวสารทันท่วงทีนะครับ ก่อนอื่นก็มีคำเตือนนะครับจงใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมนะครับก่อนตัดสินใจนำข้อมูลไปใช้นะครับ เป็นเพียงการแนะแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ แบ่งปันด้วยใจนะครับสำหรับเพจ ช่องทาง YouTube Channel ของเรานะครับที่จันปันสุข ปันโชคแล้วก็ที่จันปันเลขเด็ดนะครับแบ่งปันด้วยใจจริงๆนะครับไม่มี สูตรไม่มีหนังสือ อะไรทั้งนั้นนะครับ ให้ด้วยใจใครนำไปข้อมูลไปแบ่งปันต่อก็ไม่ว่ากันนะครับ ใครติดตามไลค์แชร์ขอให้รวยๆทุกคนนะครับ ก็ไม่สนับสนุน สิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาติดตามในสูตร สองตัวล่างตรงๆกันสักนิดหนึ่งนะครับอีกสักคลิปหนึ่งนะ ว่ากันไป สูตรสองตัวล่างน่าสนใจมากนะครับน่าสนใจมากเดิน ก็ไม่ยาวมากนะประมาณ เก้าถึงสิบ งวดนี่แหละนะครับ เก้าถึงสิบ งวดนะครับ จะให้ดูสูตรนะครับ เป็นสูตรที่ ค้างนะครับไม่ได้ลงให้สมาชิกได้รับชมกันในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ ต้องขอโทษขออภัยนะครับเป็นสูตรที่ พอดูแล้วมันมันน่าสนใจนะครับถึงแม้ว่า ระยะยาวจะยังไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ จะคำนวณให้ดู นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ จะคำนวณให้ดูตั้งแต่งวดที่ ออก สอง สามตัวบนสองห้าแปด สองตัวล่างแปดสามนะครับเริ่มต้นสูตร ก็ประมาณสักเก้างวดสิบงวดนะจะคำนวณให้ดูนะครับ อาจจะยาวนิดหนึ่งแต่ก็ไม่ไม่ยาวมากนะครับ วิธีการคำนวณนะครับหลักสิบได้ สามตัวหลักหน่วยก็ได้สามตัวนะครับ ตัวเลขเก้าชุดตรงนี้ก็น่าสนใจนะเก้าชุดตรง ไม่มากนะครับแล้วก็หาตัวตัดเอานะครับ หลักสิบนะครับเรามาดูหลักสิบดูขีดนะครับอันนี้ใช้หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นสองครั้งบวกหลัก ร้อยหนึ่งครั้งบวกหลักสิบ ล่างหนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยล่างสามครั้งบวกหลัก หน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สอง สองครั้งบวกหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้งแล้วก็บวกหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สามครั้งนะครับ อ่า จะเป็นตัวเลขที่ น่าสนใจพอผลลัพธ์ ได้เท่าไหร่ก็ บวกสองนะครับอันนี้คำนวณได้สามนะครับ สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกสี่ เป็นเก้านะครับ อันนี้ก็สูตรล่างตรง อ่า สอง สี่ นะ สูตรล่างอ่า ชื่อสูตรก็เอาตามนี้แล้วกันนะ สูตรล่างตรงสอง สี่นะครับ เพราะว่าบวกสองบวกสี่นะครับ ส่วน หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยใช้ หลักแสนบวกหลักหน่วยล่างนะครับแสนบวกหน่วยล่างนะครับได้ตัวเลขสามตัวนะ อ่า สามบวกสามเป็นหกอย่างนี้นะครับหกเพิ่มไปหนึ่ง เป็นเจ็ดนะครับเจ็ดบวกหกเป็นสิบสามนะครับเจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม อันนี้น่าสนใจตรงนี้นะครับ ก็ได้ตัวเลขสามตัวเช่นกัน เรามาดูงวดต่อมาผลรางวัลสองตัวล่างออกห้า สามนะครับห้า สามนะ ก็ ออกห้า สามนะครับ หลักสิบก็เข้าตรงๆหลักหน่วยเข้าตรงๆนะ ห้า สามเห็นไหม ก็ ก็เดินนะครับเดินต่อ เรามาต่อกันงวดที่สองนะครับงวดที่สอง แอดจะไม่ พูดยาวนะครับจะจะให้ดู ผลคำนวณนะครับว่าตัวไหนนะครับใคร ไม่มั่นใจว่าแอดจะบวกถูกหรือไม่ถูกก็ลองกดตัวเลขตามนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดนะครับหลักสิบเนาะเริ่มกันเลยเจ็ดบวกเจ็ดบวกสอง บวกห้าบวกสาม สามครั้ง บวกศูนย์ สองครั้งบวกสาม สองครั้งบวกสามอีกหนึ่งครั้ง บวกหก สามครั้งผลลัพธ์ได้เจ็ด เก้า สามนะครับเจ็ด เก้า สามหลักสิบ ส่วนหลักหน่วยแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดนะครับหนึ่ง สองบวกหกเป็นแปดนะครับผลรางวัล ครั้ง ต่อมาออกเก้า สองนะออกเก้า สอง สองตัวล่างนะครับ สองตัวล่างออกเก้า สองเห็นไหม เก้า ก็มาหลักสิบสองมาหลักหน่วยนะครับ ตรงๆนะครับ งวดต่อมานะครับ หกบวกหกบวกสามบวกเก้า บวกสองบวกสองบวกสองนะครับบวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกห้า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 นะครับผลลัพธ์อ่าผลลัพธ์ได้หก เพิ่มไปสองเป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสองนะครับได้หกแปดสองนะหลักสิบหลักหน่วยห้าบวกสอง เป็นเจ็ดนะเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวก หกก็เป็นสิบสี่นะครับผลรางวัลออกแปดแปดนะครับแปดแปดเบิ้ลก็ยังมานะครับเบิ้ลก็ยังมานะ แปดแปด ก็ แปดแปดนะครับ สิบหน่วยตรงๆนะครับ งวดต่อมานะครับงวดต่อมา สี่บวกสี่บวกแปดบวกแปดแล้วก็บวกแปด แปด แปดบวกสองบวกสอง บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสี่บวกสามบวกสามบวกสามผลลัพธ์ได้เจ็ด เก้า สาม นะครับ หลักหน่วยเก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดนะครับเจ็ด บวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่นะครับได้เจ็ด แปด สี่นะ ทีนี้งวดต่อมาสองตัวล่างออกเก้า แปดนะครับ เก้า แปด นะครับ ก็ หลักสิบเข้าเก้า หลักหน่วยเข้าแปดตรงๆเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม นะ ตรงๆนะครับ งวดต่อมานะครับงวดต่อมา งวดต่อมา เก้าบวกเก้าบวกเก้าบวกเก้านะครับบวกแปดบวกแปดบวกแปดบวกห้าบวกห้าบวกสามบวกสามบวกหกบวกเก้าบวกเก้าบวกเก้า ผลลัพธ์ได้เก้าหนึ่งห้านะครับ อ่า ส่วนหลักหน่วยเก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดนะครับเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ เจ็ด แปด สี่หลักหน่วยนะครับผลรางวัลสองตัวล่างงวดต่อมาออก ห้าเจ็ดนะครับห้าเจ็ด ก็ หลักสิบเข้า ห้าหลักหน่วยเข้าเจ็ด ตรงๆเหมือนเดิมนะครับ งวดต่อมานะครับงวดต่อมา สี่บวกสี่บวกศูนย์บวกห้าบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ด บวกศูนย์บวกศูนย์บวกสองบวกสองบวกเจ็ดบวกแปดบวกแปดบวกแปดเท่ากับเก้าหนึ่งห้านะครับ หลักหน่วยสองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ ศูนย์บวกหกก็เป็นหกนะครับเก้าศูนย์หกนะครับ ผลรางวัลงวดต่อมาออกห้าเก้านะครับห้าเก้า ห้าเก้า ห้าก็เข้าหลัก สิบล่าง เก้าเข้าหลักหน่วยล่างตรงๆนะครับเหมือนเดิมนะครับ ต่อกันเลยนะครับต่อกันเลยนะ อ่า อาจจะเอียงนิดหนึ่งนะครับตั้งกล้องแป๊บ ไม่เป็นไรนะครับพอดูได้นะ นิดหนึ่ง งวดต่อมานะครับงวดต่อมา งวดต่อมา สามบวกสามบวกแปดบวกห้า บวกเก้าบวกเก้าบวกเก้าบวกเจ็ดบวกเจ็ด บวกเก้าบวกเก้าบวกสี่บวกห้าบวกห้าบวกห้า ผลลัพธ์ได้เจ็ดเก้าสามนะครับ หลักหน่วยแปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ เจ็ดแปดสี่นะ ผลรางวัลงวดต่อมาออกสามแปดนะครับสองตัวล่างออกสามแปด สามแปดนะครับ ก็ สาม หลักสิบแปดหลักหน่วย ตรงๆเหมือนเดิมนะครับ งวดต่อมานะครับแปดบวกแปด บวกศูนย์บวกสามบวกแปดบวกแปดบวกแปดบวกเก้าบวกเก้า บวกหกบวกหกบวกสี่บวกเก้าบวกเก้าบวกเก้าผลผลลัพธ์ได้สี่หกศูนย์นะครับสี่หกศูนย์ ส่วนหลักหน่วยสองบวกแปดเป็นสิบเป็นศูนย์ เพิ่มเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดนะครับ งวดต่อมาออก สองตัวล่างออกสี่ศูนย์นะครับสี่ศูนย์นะ สี่ศูนย์ สี่ก็เข้าหลัก สิบล่างศูนย์เข้า หลักหน่วยล่าง นะ ก็ลองไล่ดู เข้ามากี่งวดแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะครับ เจ็ด แปดนะครับ เรามาดูต่อเลยนะครับ อ่า อ่าเข้าเก้างวดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่สิบนะ อ่า เอาแบบไม่ต้องยาวมากนะครับ วิธีการคำนวณนะครับวิธีการคำนวณนะครับหลายๆท่านเข้ามาอาจจะยัง ยัง ยังสับสนยังไม่เข้าใจนะครับ อ่าเดี๋ยวจะทบทวนสูตรให้ สักรอบหนึ่งนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจนะ อ่าใช้หลักสิบใช้หลักหมื่นสองครั้งนะครับ หลักร้อยบนนะครับ บวกหลักหน่วยละสิบล่างบวกหน่วยล่างสามครั้ง บวกหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งบวกหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งสองครั้งบวกหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งนะครับผล บวกได้เท่าไหร่ก็บวกสองบวก สี่นะครับ บวกสองบวกสี่ ส่วนหลักหน่วย หลักแสนบวกหลักหน่วยล่างนะครับ ผล บวกได้เท่าไหร่ก็บวกหนึ่ง บวกหก นะครับ อ่า เรามาเริ่มกัน เลยนะครับเหลือสองงวดสุดท้ายนี้นะ ก็ ศูนย์บวกศูนย์บวกสี่บวกสี่บวกศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์บวกสี่บวกสี่บวกเก้าบวกเก้าบวกแปดบวกสองบวกสองบวกสองผลลัพธ์ได้แปด บวกสองเป็นสิบเอ่อบวกแปดบวกสองเป็นสิบเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสี่ก็เป็นสี่นะครับแปดศูนย์สี่นะสำหรับหลักสิบล่าง หลักหน่วยห้าบวกศูนย์ก็เป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสองได้ห้าหกสองนะ ผลรางวัลงวดที่ผ่านมาออกสี่หกนะครับอ่า สี่หก นะ ก็ หลักสิบของเราก็เข้าสี่หลักหน่วยเข้า หกนะ สี่หกตรงๆเป็นงวดที่เก้านะครับงวดที่เก้า งวดนี้เป็นงวดที่สิบนะครับงวดที่สิบเรามาดูกันนะครับว่า ตัวเลขจะมาตรงตามที่เราคำนวณหรือไม่นะครับน่าสนใจ เดี๋ยวหาตัวตัวที่เด่นแล้วมาตัดให้นะครับเลขเด่นล่างนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดบวกหกบวกสี่บวกหกบวกหกบวกหกบวกแปดบวกแปดบวกสี่บวกสี่บวกหนึ่งบวกสองบวกสองบวกสองผลลัพธ์ได้สามบวกสองเป็นห้าบวกสี่เป็นเก้านะ ส่วนหลักหน่วยเก้าบวกหกเป็นสิบห้า นะครับห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสองนะ ก็ ห้าหกสองนะครับ หลักสิบล่างได้สามห้าเก้า หลักหน่วยล่างได้ห้าหกสองนะครับ ทีนี้ แอดก็ จับชุดนะครับ จับชุดเก้าชุดล่างตรงๆนะครับ อ่า เก้าชุดล่างตรงๆก็จะได้ สามห้า สามหก สามสอง ห้าห้า ห้าหก ห้าสอง เก้าห้า เก้าหก เก้าสองนะครับ ทีนี้ มันน่าสนใจตรงที่ เลขเด่น เอาไม่ใช่เอาหลักสิบสองสูตรมาเทียบชนก่อนนะ หลักสิบ หลักสิบสองสูตร นะ หลักสิบนี้ยังไม่ได้ น่าจะยังไม่ได้ลงคลิปนะให้ดูก่อนนะครับ หลักสิบ หนึ่ง สี่ ห้า เก้า ศูนย์ นะครับ เป็นเลข หลายตัวพอสมควรนะเมื่อเทียบชน ก็ชนที่ห้ากับเก้านะครับเพราะฉะนั้น ชุด ตัดไปได้สามชุดแล้วเนี่ยนะครับเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเหลือหกชุดนะ ทีนี้อีกสูตรหนึ่งหลักสิบเหมือนกันนะครับหลักสิบล่าง ห้า หก เก้า หนึ่ง สี่ นะอันนี้ก็ยังไม่ลงคลิปนะ ก็ สังเกตได้ว่าชนที่ห้ากับเก้าอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ สองชุดนี้เออสามชุดนี้ก็จะอ่อนๆไปแล้วนะครับอ่อนๆไปแล้วแต่ อ่า นะ ก็จะเหลือเด่นๆอยู่ที่ ห้า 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 หก ห้า สอง เก้า ห้า เก้า หก เก้า สอง นะ อ่ายังไม่พอแค่นั้นนะครับยังไม่พอแค่นั้น เอ่อ เลขเด่น ของเรานะครับให้ดูนะ สองตัว เด่นเด่นล่างนะครับเด่นล่างระยะยาวนะนี่ยังไม่ลงคลิป งวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบห้านะครับเดินแล้วยี่สิบสี่งวดนะ งวดนี้เป็นที่งวดที่ยี่สิบห้านะครับเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวในในสองตัวล่างนะครับบางทีมาสองตัวนะแต่ว่างวดนี้ได้เด่นห้ากับเก้านะ อ่า ให้ดูคร่าวๆนะครับเพื่อการันตีเพราะฉะนั้นห้ากับเก้า หกชุดนี้มีโอกาสมาทั้งนั้นเลยนะ ห้ากับเก้าถ้าใครติดสาม ห้าไว้มั่งก็ ก็ถือว่ายังไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเด่นห้ากับเก้านะสองตัวล่าง อ่าเด่นเด่นล่าง ระยะยาวห้ากับเก้านะครับ ยังไม่พอนะครับเรามาเทียบชนกับสูตร อีกสูตรหนึ่งนะ สูตรนี้นะครับคิดว่าน่าลงคลิปไปแล้วนะครับ ลงคลิปไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ อ่ามาเทียบชน เห็นไหม มัน มันมีสองสูตรนะสูตรแรก หลักสิบได้แปด เก้า สี่นะแปด เก้า สี่ สูตรที่สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง หกเห็นไหม เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก อ่า แปด เก้า ศูนย์ แปด เก้า สี่เพราะฉะนั้นถ้าเทียบชนกับสูตร สูตรนี้นะครับ สาม ห้า หก สาม ห้า หกเอ้ยสาม ห้า เก้า สาม ห้า เก้า เพราะฉะนั้นก็เหลือเก้าตัวเดียวนะ อ่า อันนี้น่าสนใจตรงนี้นะครับสาม ห้า เก้าใครที่ดูคลิปผ่านเผินๆไปเนี่ยไม่ได้ถึงจุดไคลแม็กซ์ตรงนี้จะพลาดกันอย่างยิ่งนะครับ อ่าบอกกันไปเลยนะครับ เทียบชนปังๆเลยนะสาม ห้า เก้าอันนี้แปด เก้า สี่ อันนี้เก้า ศูนย์ หนึ่ง หกเพราะฉะนั้นชนที่เลขเก้าตัวเดียวนะครับชนที่เลขเก้าตัวเดียวเลยนะ สำหรับหลักสิบเรามาดูหลักหน่วย สูตรนี้ ศูนย์หนึ่งห้า นะครับศูนย์หนึ่งห้า สูตรนี้ ห้าหกนะครับ สูตรนี้ ห้าหกสอง อ่า เพราะฉะนั้นก็ จุด ไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับจุดไฮไลท์อยู่ตรงนี้เลย ชน เก้าห้าชุดเดียวเลยนะ นะครับ เมื่อเทียบชนสามสูตรนะครับสามสูตร สามสูตรหลักหน่วยสามสูตรชนที่เลขเก้าเออหลักสิบชนที่เลขเก้าหลักหน่วยชนที่เลขห้านะครับเพราะฉะนั้น ให้ไปหาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับเก้าห้านะครับ อ่า มันจะมีเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวเลขนะ อ่าส่วนเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ก็กันกันไว้ก่อนหน้านี้นะ กันกันไว้ ใครไม่อยากพลาดก็ อ่า วิ่งเก้าวิ่ง อ่าเก้าศูนย์ยันเก้าเก้าก็ได้นะครับแต่ตามสูตรของเราแล้ว มันจะเด่นที่เก้าห้าชุดเดียวนะครับอ่า นะครับ เก้าห้า อ่า สองตัวล่าง ตรงนะครับอ่าว่ากันไปนะครับตามสูตรนะ จะมาหรือไม่นั้น ไม่มีใครรู้ได้นะครับแต่แล้วก็ ให้ตัวเลขตามที่สูตรเดินนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าตัวเลขจะมา ตรงตามที่เราคำนวณนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านนะครับวันนี้สวัสดีครับ